สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ แม่แม่ค่ะ สวัสดีครับ โชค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 สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้พักขึ้นตัดที่สบายลอย สวัสดีตอนเช้านะคะอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะคุณแม่คะมาดูความป่วนของเด็กชายนำโชคนะคะ อันนี้เหมือนเดิมนะคะคุณตาคุณยายอาบน้ำปะแป้งโอ้โหเอาผ้าขาวม้าโพกหัวเลยนะคะนี่จะมาทำบุญใส่บาตรนะคะ เมื่อวานก็วันเกิดน้องนะคะ วันนี้เราก็ได้มารอ หลวงตาวันนี้เรามีกล้วยนะคะ ซึ่งเราเอาไปฝาก น้องน้ำโพด้วยนะคะ แล้วก็มีกับข้าวนะคะไว้ ให้น้อง นำโชคใส่บาตรนะคะ วันนี้
เก็บเก็บเก็บบัวเก็บเก็บเก็บ
<laughs> รูปหล่อไหมคะแม่แม่ครับหล่อนะคะ
เก็บเลยเก็บเก็บเก็บ
หลวงตายังไม่มานะคะ ยังเดินมาไม่ถึงนะคะ
เคาะเลยเคาะเคาะอะไร
<laughs> ก็ไม่เหงานะคะ ไม่เหงานะคะมีน้องนำโชคอยู่เป็นเพื่อนแล้ว <laughs> อย่านั่งโต๊ะตา <laughs> อย่านั่งโต๊ะนั่งโต๊ะ
นั่งลง
อย่านั่งโต๊ะนะคะแม่ดูความป่วนของน้องนำโชคนะคะ ไม่ธรรมดารูปหล่อเสียด้วยโอ้เห็นหลวงตามาจะรีบไปเลยอ่ะหนูอ่ะเอามาใส่บาตรก่อนมาใส่บาตรก่อนลูกอ่ะ
มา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 
รู้ภาษา ดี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 
มาใส่บาตรก่อน
อันนี้นะ
ฝากกล้วยให้เอาไปให้น้าน้ำโพด้วยคร
น้ำโพั
บ หลวงตาคร
ทำบุญกับัน้ำโพด้วย
บ ฝากกล้วยไปให้น้าน้ำโพด้วยครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับเลยสวัสัดีครับ
บครับก่อนครับหล่อๆด้วยลูกครับเสียงด้วยเสียงเสียงเสียง
ครับเลย ครับเลยครับเสียงดังครับครับเสียง
เสียง
โอ้เพราะจริงๆเพราะจริงๆ
เก็บเลยเก็บ เอา
ฝาก
เอานี่เขา
ถอดเลย ฝาก ฝากให้นะเดี๋ยวหนูอุ้ยอยากกระล่อนไปไหนเนาะเรา <laughs> อยากกระล่อนไปไหนเนาะเรา
ไปยังตาแล้วมา
ไป ป่วนเลยนะคะแม่ ป่วนเลยนะคะเด็กชายฟันน้ำนมนะคะ
ถอยถอยถอย นั่งลงนั่งลงลงจับนั่งลง
ไปฟันน้ำนม
เด็กชายฟันน้ำนมคร
นั่งลงแล้วนั่งลงกับหลวังตา
บ
นั่งลงนั่งลงลงจับลงลง
รับพรด้วยแล้ว
รับพรรับพรรับพร
ลงจับลงลง
สุดท้ายนี่ก็
รับพร
ลง
อนุโมทนาให้ญาติโยมที่มาได้มาทำบุญในวันนี้ก็มีแต่ความสุขความเจริญ
ลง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  ลงจับลงลง
อายุมั่นขวัญยืนค้าขายสิ่งใดก็สมดังปรารถนา ที่มีแต่
มา
ค้าขายสิ่งใดก็มีแต่เงินไหลมาเทมา
ครับนั่งลงลง
ที่เต็มบ้านเต็มเรือนเลยนะรับพรจากหลวงตาสาธุอ่ะ
แกไอ้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะ
รับแล้ว
ที่สวยนะลูก
อิโตทินังเปตนังอุปกาปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจตุสเปปเรนตุสังกปา
ทำไม
จันโทปนาราโสยตามณิโชติระโสยตา อภิวาทนาสีเลสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาตันติอายุวันโนสุขังพาลังสาธุ
นี่นั่งลง
คร
หลวงตาก็เลัยหลวง
บคร
ครับครับ
ตาหลวงตา
ับ
ครับครับ
ครับเลย
ครับหลวงตาก่อน
ครับหลวงตาก่อนครับหลวงตาก่อนครับครับเสียงดังครับครับ
ครับ
น่ารักจังสาธุ
เสียงดังครับครับเลยครับ ครับเสียงดังครับ
ขอพรจากหลวงตาด้วย
สาธุสาธุสาธุ
ไปส่งหลวงตาด้วยไปส่งหลวงตาด้วย
มาส่งหลวงตาเลย
<laughs> ดู
แค่นบ่
ครับ
มีการ take care นี่
ไม่ธรรมดาค่ะหลวงตาจ๋าน้ำโพจากไปก็ยังเหลือน้องนำโชคเด็กป่วนนะคะ คุณแม่ อันนี้แต่งตัวรูปหล่อเลยนะคะทำบุญอาศัยบาตรนะคะ วันเกิดน้องเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้ได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นะน้ำโพ นะคะคุณตาเอาเดินเล่นนะคะ ใส่บาตรเสร็จก็เดินเล่นนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆฝนก็ตกก็ขอเป็นสะพานบุญ ให้น้องนำโชคนี้ขอเป็นสะพานบุญให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ เช้านี้มารับอาบุญกับน้องนำโชคนะคะ กับคุณตาคุณยายนะคะ คุณแม่ FC ทุกๆท่าน ที่เข้ามา ช่องญาญ่าจินตหรา FAMILY เช้าวันนี้เป็นเช้าวันใหม่ คุณยายขออวยพรให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แม่แม่ FC ทุกท่าน ธุรกิจก้าวหน้าค้าขายดีนะคะ มีโชคมีชัย รูปหล่อไหมครับ คุณแม่ครับ มาดูเด็กป่วนครับ เดี๋ยวให้คุณตาให้เหนื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้เตะฟุตบอล <laughs> เรื่องตลกเรื่อง ความตลกความสุขสนนี้ต้องให้น้องนำโชคเลยนะคะ ใส่บาตรเสร็จก็เดินเดินละเดินละเอ้ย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 อะเตะทิ้งทิ้งอะเตะทิ้งทิ้งไปนู่นเลยเตะทิ้งทิ้งไปนู่นเลย แม่ขาไม่ธรรมดานะคะนี่ดู <laughs> ป่วนไปทั่วเลยนะคะแม่ ป่วนเดินเลาะเดินเลาะออกกำลังกายค่ะ มาดูอาลา เด็กชายฟันน้ำนมจะน่ารักขนาดไหนนะ นี่ ฮะ จะน่ารักขนาดไหนนะนี่ แม่ดูเนาะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์เดินใต้ใต้ใต้ตามคุณตาเลย หนูมีความน่ารักนะคะทะลกทะเล่นจะทำยังไงนะ มา ลูกมา เดินออกกำลังกายครับแต่งตัวหล่อปะแป้งครับอาบน้ำแต่เช้าครับ จะเดินเลาะไปไหนวันหลังเราเลาะไปหาน้องนโมเนาะ
มาที่หน้า ตู้ใหม่
ดูเดินนะคะคุณพ่อคุณแม่นี่ออกกำลังกายแต่งตัวหล่อกับคุณตา ไป กลับลังหัน กลับลังหัน ไปลูกไปออกกำลังกายเดี๋ยวไปทางไหนต่อคุณตา กลับลังหันดีกว่ามะ กลับบ้านเราดีกว่าเดินทำบุญใส่บาตรแล้วก็เดินเลาะ เดินโชว์ความหล่อนะคะเด็กชาย นำโชคสารงามนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ